สวัสดี FC จ้าวสำราญทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดราษีครับ เป็นจังไดแหน่ก็เป็นย่างเบิ่งแล้วกันครับ เลาะเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่ ตลาดมื้อนี้ ตอนแลงครับ ช่วงใกล้ๆค่ำนี่ล่ะ เสียงนกกระเจียดแจ้ว โอ้ย อลังการงานสร้างครับ มีของหยังแหน่ ขายหยังแหน่ เอา ถ้าเบิ่งก็แล้วกันครับ มีหยังแหน่ เอา แนวอยู่แนวอยากช่วงแลงครับ มีปลากล่องละ 20 ละ 20 ว่าซั่นเถาะ มีหยังแหน่ เอา ถ้าเบิ่งก็แล้วกันครับ เอา ข้ามฝั่งก่อนก็แล้วกันครับ ข้ามฝั่งมีหยังแหน่ ในตลาดราษีครับ ในวันที่ 1 วันแรงงาน ที่ 1 พฤษภาคมนะครับเนาะ มีหยังแหน่ เอา ถ้าเบิ่งก็แล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามานะครับ
เงียบก็มีหลานหลาย <laughs> เดี๋ยวหลานตกใจแม่นบ่แม่
อันนี้ผลไม้ มีกับข้าว ขาหมู กับข้าวหลายสิ่งหลายอย่าง หลายอันหลายแนวอยู่ อยากได้หยัง ในช่วงตลาดแลงครับ ช่วง 6 โมงแลง แม่นบ่ฮะ 6 โมงกว่าๆแล้วมั้ง ตามนี้ก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาสักกันสักก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามานะครับ ช่องจ้าวสำราญ 18 ครึ่งครับ 6 โมงครึ่งครับ ช่วงตลาดแลง ตลาดราษี มีหยังแหน่ หลายสิ่งหลายอัน ของขายของแนวอยู่แนวอยาก ตลาดตอนแลงนะครับ ก็บ่หลายบ่น้อยครับ พอดีพองาม ในช่วงเช้าก็อีกราคาหนึ่ง อันนี้ปลารส ปลาหลาด มันขายเป็นพวง มีหลายสิ่งหลายอันครับ มีขายปลา ก็มีปลามูน มีบักม่วง อันนี้หยัง แคนตาลูป คืออยู่ อันนี้ขายกันเป็นกอง มีถั่วดินนำติ โอ้ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ อ๋อทางนี้มีเพลงแล้วเว้ยวันนี้ มาถึงตรงนี้ก็มีขนมจีน นะครับ อันนี้จะเดินมาทะลุยางมาสอดทาง ถนน อีกฝั่งหนึ่งเป็นถนน จากทางในนะครับ อันนี้ อยู่ตลาดราษีครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามานะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนก็แล้วกันครับพบกันคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับเช้า แลงนี้สำบายดีสวัสดีครับ